สิบบาทสตังค์ทอนค่ะ รับตังค์ทอนมาหรือก่อนใช้ไปเสียเวลาสักนิดหนึ่งนะคะ พลิกดูเพียงพศเท่านั้น ดูเพียงพศเท่านั้นจริงๆค่ะสามหนึ่งเจ็ดร้อยบาทสี่หนึ่งหกสิบบาทสามสี่ยี่สิบบาทสี่สองยี่สิบบาทสี่สามสิบห้าบาท ห้าบาทสตังค์ทอนค่ะ รับซื้อเหรียญห้าบาทตังค์ทอนพศสองห้าสี่หกสตังค์ทอนนะคะห้าบาทรับพศสี่หกกับสี่ศูนย์เท่านั้นค่ะพศอื่นไม่รับนะคะ ถามกันมาเยอะรับอะไรบ้างนะคะ ตอบชัดเจนค่ะ รับสี่ศูนย์กับสี่หก สองพศเท่านั้นค่ะสี่หก สองร้อยห้าสิบบาท เหรียญนี้ค่ะถามกันมาเยอะมาก รับซื้อไหมราคาเท่าไหร่ไปนะก็ตอบ ตอบจนกว่าจะมีคนเลิกถามค่ะ จนกว่าจะหยุดถามนะคะ ไม่รับซื้อค่ะ เหรียญกาญจนาสองห้าสามเก้าไม่มีราคารับซื้อนะคะ ใช้ได้ปกติเลยค่ะ เหรียญห้าสิบบาทในหลวงรัชกาลที่เก้าเหรียญห้าสิบบาทรุ่นนี้รับซื้อห้าสิบห้าบาทค่ะ รุ่นอื่นไม่รับนะ รุ่นอื่นรับห้าสิบอ่าบาง ค่ะเริ่มต้นใหม่ ครุฑบาทหนึ่งเจ็ดรับซื้อยี่สิบบาท ครุฑเฉียงรับซื้อสิบบาท ครุฑตรงรับซื้อยี่สิบบาท ครุฑสิบบาทสองสีรับซื้อแปดสิบบาทค่ะ เหรียญครุฑรับซื้อทุกครุฑที่ไม่เห็นตัวอย่างก็จะมีครุฑเก้าเหลี่ยม ครุฑเก้าเหลี่ยมป้านารับซื้อสามสิบบาทหนึ่งบาทสองเก้ารับหมดเลยนะคะ ร้อยห้าสิบถึงห้าร้อยบาทค่ะ ช่อฟ้าสั้น รับซื้อเหรียญละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท ช่อฟ้ายาวรับซื้อห้าร้อยบาท เหรียญหนึ่งบาทนะคะมีมูลค่าถึงห้าร้อยบาทค่ะ ดูเพียงพศจริงๆนะคะ ไม่ต้องดูอะไรเลยของป้านานะคะ ดูเพียงพศเท่านั้นจริงๆเนี่ยค่ะสองห้าสองเก้านะคะลึงดูอันนี้อ่ะดูดูไปเรื่อยก่อนเนาะห้าบาทปีสองห้าสี่หกรับซื้อเหรียญละ สองร้อยห้าสิบ บอก <laughs> ทวนก่อน สิบบาทปีสองห้าห้าสามรับซื้อสิบห้าบาท สิบบาทเอเปกรับซื้อห้าสิบบาท ตรงนี้เขาจะเขียนว่าประเทศไทยใช่ไหมคะ อันนั้นจะเป็นบล็อกปกติป้านารับซื้อเจ็ดบาท ส่วนเหรียญนี้บล็อกนี้นะคะ จะเขียนว่าสยามมินเห็นไหมคะ ชัดเจนสยามมิน นะคะ ด้านหลังจะเป็น พระชนมายุห้าสิบพรรษา พระชนมายุห้าสิบพรรษาสยามมินนะคะ เหรียญนี้พิเศษค่ะ เหรียญนี้ อันนี้คือนิกเกิลค่ะ สตังรูนิกเกิลรับซื้อเหรียญละเจ็ดบาทนะคะ สตังรูเริ่มต้นนะคะเจ็ดบาทนิกเกิล เหรียญห้าบาทครุฑเก้าเหลี่ยมแท้รับซื้อเหรียญละสามสิบบาทค่ะ เอฟ ซี ส่งมานะคะ เอฟ ซี ส่งมาค่ะ มีไม่แท้นะคะ ในมือนี้ไม่แท้ค่ะ มีไม่แท้อยู่สามเหรียญขออนุญาตนะคะ เหรียญไม่แท้นี่ให้สิบบาทค่ะ เหรียญแท้ให้สามสิบบาท เหรียญครุฑเฉียงค่ะ ครุฑเฉียงเขาก็จะมีสองพศนะคะสองห้าสองสองและสองห้าสองศูนย์ค่ะ รับเท่ากันนะคะพศสองห้าสองสองและสองศูนย์ราคาเหรียญละสิบบาท เหรียญห้าบาทครุฑเก้าเหลี่ยมค่ะ ขอแท้นะคะห้าบาทครุฑเก้าเหลี่ยมแท้รับซื้อเหรียญละสามสิบบาท